ค่ะ กราบเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ในนามของผู้เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณ บุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปี 2565 ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง มีบุคคลและองค์กรที่เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวนทั้งสิ้น 75 ราย แบ่งเป็น
ยืน ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปได้แก่ 1. พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชา2ค่ะแพทย์เวชกรรมชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่มีค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ มี mock up อีกอันหนึ่งค่ะ ท่านที่สองค่ะท่านพลตำรวจตรีปะมินนะคะ นาคพันธ์สารวัตรกองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด3ค่ะ3ค่ะนางสาวิตรีดาทองพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โททวีศักดิ์มณีวงศ์ค่ะผู้บัญชาการปลอดภัยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นโล่ผู้สละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ด้านยาเสพติดจำนวน3รายนะคะ ท่านแรกนะคะผู้แทนพันตำรวจโทชินเก่งสิริค่ะผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเสม็ดจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านที่สองนะคะที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ในระบบการถ่ายทอดสดออนไลน์ทุกท่านนะครับ เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านเลขาธิการปปส.ท่านประธานกรรมการมูลนิธิ พลเอกเผ่าสารสินผู้ได้รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณและแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ได้เป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กร ที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่ เรื้อรังยาวนานรุนแรงนะครับวันนี้เราก็มีความก้าวหน้ามาตามลำดับนะครับวันนี้ก็เป็นการมอบรางวัลประจำปี2565ผมขอชื่นชม และขอแสดงความยินดี กับผู้ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกท่านแล้วก็ขอเชิดชู เกียรติของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทุกท่าน ซึ่งเป็นสิ่งแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าทุกท่านทุกองค์กร เป็นผู้ที่มีความเสียสละอุทิศตนและมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติด้วยดีเสมอมาขอขอบคุณทุกท่านนะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นวาระสำคัญที่เราต้องเร่งดำเนินการโดยด่วน และต่อเนื่องทั้งนี้ จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการจะร่วมกันขับเคลื่อน การทำงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติและ20 ปีด้านความมั่นคง ตลอดจนต้องยึดหลักการดำเนินงานตามมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยพิเศษ ว่าด้วยปัญหายาเสพติดโลกค.ศ. 2016 ซึ่งได้กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแนวใหม่ 3 ประการก็คือ 1. ผู้เสพคือผู้ป่วย ที่ควรได้รับการบำบัดรักษาตามวิธีการทางสาธารณสุข 2. การนำพืชเสพติดมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขและส่งเสริมเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลอดภัย และ 3. ผู้ค้ายาเสพติดถือว่าเป็นอาชญากร ที่ต้องได้รับโทษตามพฤติการการกระทำความผิด ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของรัฐบาลนี้ก็คือการปรับปรุงกฎหมายยาเสพติด ที่รวบรวมและได้จัดทำเป็นประมวลกฎหมายยาเสพติด ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหายาเสพติดของประเทศ โดยการสร้างความสมดุล ระหว่างการปราบปรามยาเสพติด การป้องกันและการบำบัดรักษา ทำให้ประชาชนเข้าใจง่ายสามารถจะเข้าถึงกฎหมายต่างๆได้อย่างสะดวก และสามารถจะปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการทำงาน และบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้ องค์การสหประชาชาติก็ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีใช่ไหมเป็นวันต่อต้านการทุจริตใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมาตรการในการป้องกัน โดยป้องกันผู้เสพรายใหม่ อันนี้เป็นสิ่งที่นายกกังวลในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะยาเสพติดเดิม หรือที่ถอดพ้นยาเสพติดไปแล้ว เพราะนั้นเราต้องระวังอย่างที่สุดคือผู้เสพรายใหม่ นะ ผู้ที่อยากทดลอง โดยเฉพาะเยาวชนกลุ่มเสี่ยง จะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือ อะไรก็ตามที่มีผลกับการพัฒนา ทางสมอง การพัฒนา สุขภาพของตัวเองนะครับ ไม่ถูกทำลายก่อนตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่ ซึ่งเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวเองให้ได้ในเด็กๆในเยาวชนของเราให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง ปฏิเสธการใช้ยาเสพติด ในทุกกรณี โดยการให้ความรู้ความเข้าใจสร้างความตระหนักถึงพิษภัยและผลกระทบจากการใช้ยาเสพติด ที่มีต่อตนเองและสังคม ซึ่งอาจจำเป็นต้องบรรจุอยู่ในหลักสูตรของสถานศึกษาทุกระดับ ส่งเสริมให้หมู่บ้านชุมชนและโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ปลอดจากยาเสพติด รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดให้มีทักษะอาชีพ สามารถหารายได้ได้สุจริต โดยเพื่อจะใช้ในการดำรงชีพกลับคืน ชีวิตสู่สังคม มีชีวิตใหม่อย่างปกติสุข จนได้รับการยอมรับในสังคม และหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติดได้ในที่สุด ผมขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ได้ติดตามในเรื่องนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งสามารถผลักดันและขับเคลื่อนหลายอย่าง ให้มีผลงานเป็นรูปธรรมและปรากฏในขณะนี้นะครับ ทุกรางวัลในวันนี้นั้นถือว่าเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศอันทรงคุณค่า ของผู้ที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และของผู้เสียสละ ในการทำงานด้วยความกล้าหาญและเป็นรางวัลที่จะสร้างความภูมิใจให้กับทุกท่านทุกองค์กรและครอบครัว รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ แก่ผู้ปฏิบัติงานให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผมหวังยิ่งว่า ทุกคนทุกท่านจะรักษาคุณงามความดีนี้ไว้ และยึดถือหลักการทำงานที่คำนึงถึงประโยชน์ผลประโยชน์ของประชาชน และประเทศชาติเป็นสำคัญ เราจนประพฤติตัวปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลและองค์กร ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อสักครู่ผมได้รับรายงานจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับ ว่าผลการปฏิบัติงานของเราในเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมาตามลำดับ โดยเฉพาะยิ่ง สถิติการจับกุมคดียาเสพติดนะครับ เมื่อเทียบกับปีจากปี 2561 จนถึงปี 2565 ก็มีการ สถิติที่ลดลงตามลำดับนะครับ จากการที่เราเข้มคุมเข้มในทุกมาตรการของเราที่มีอยู่ นะอันนี้ก็ด้วยความร่วมมือของเราในประเทศของเราเองและประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการผลิตในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งก็มีการปริมาณการ ตรวจพบจับกุมดำเนินคดี มากขึ้นนะครับ จน วันนี้ก็ลดน้อยลงไปกว่าปี 61 เป็นจำนวนมากนะครับ ในปี 65 ในช่วงนี้ ประมาณ 34,957 ใช่ไหม ในช่วงที่ผ่านมา 80,000 85,000 96,000 88,000 วันนี้ถึงวันนี้ 9 เดือน คงอยู่ที่ 34,000 และหวังว่าจะ ลดลงแต่ปริมาณในการ ดำเนินการดำเนินคดีในการจับกุมต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นก็เราต้องการที่จะแก้ปัญหาบูรณาการทั้งในประเทศไทยเองและประเทศเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากเพื่อนบ้านนะครับ ก็มีทั้งสถิติในสามเหลี่ยมทองคำสถิติของการยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน อีกประการหนึ่ง สถิติการจับกุมของกลางยาเสพติดที่นำเข้าจากประเทศยุโรปซึ่งอันนี้เป็นคนอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน นะก็เป็นประเภทโคเคนกับเอ็กซ์ตาซีนะเป็นยาที่เป็นเม็ดๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่า สถิติหลายอย่าง ดีขึ้นคำว่าดีขึ้นก็ไม่ใช่ว่า ไม่จับแล้วมันดีขึ้นคงไม่ใช่นะ เรายิ่งจับให้มากตามกฎหมายทุกประการให้ความเป็นธรรม นะแล้วสถิติมันลดลงอย่างนี้เป็นที่รับได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าทุกคนทำตามแนวนโยบายนี้อยู่แล้ว ในปีงบประมาณ 2562 ถึง 65 ก็มีเรื่องการติดตามเรื่องของการแพร่ระบาดข้อหามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพอีกนะครับวันนี้เราก็มีสถิติทั้งหมด สถิติผู้เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติด นะครับวันนี้ปี 65 74,770 20 คน ปี 64 174,000 ก่อนหน้านั้นก็ 200,000 201,000 205,000 204,000 ไล่ไปตามลำดับนี่ข้อมูลในการใช้การเพื่อการบริหารราชการในการแก้ปัญหาทุกปัญหาของรัฐบาลวันนี้เราจำเป็นต้องจัดทำฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ในการเพื่อจะนำไปสู่หาวิธีการในการแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะผลงานต่างๆของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการ ทำงานกันอย่างบูรณาการ ภายใต้การอำนวยการในการบูรณาการของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ในส่วนของผลการยึดทรัพย์สินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคมถึง 29 มิถุนายนนะครับ ที่ผ่านมา ในช่วงแรกหลังจากมีกฎหมายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ก็ได้ 5,200 5,029 ล้านบาทนะครับแล้วมีคดี ทรัพย์สินอยู่ระหว่างการกลั่นกรองอีก 2,800 ล้าน วันนี้อีก 1,380 ล้าน รวมทั้งสิ้น เราน่าจะดำเนินการอายัดทรัพย์สินได้ทั้งหมดประมาณ 9,209 ล้านบาท ถูกต้องไหมครับยอดนี้นะครับเพราะนั้นก็ขอเตือนขอย้ำยืนยันว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังในเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามทั้งหน้างานหลังงานในทุนต่างๆจะต้องถูกกวาดล้างทั้งสิ้น นะครับด้วยวิธีการทำกฎหมายนะไม่ใช่วิธีการอื่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำงานร่วมกันที่ผ่านมา ขอชื่นชมเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย นะครับแต่ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างสมศักดิ์ศรีนะเพราะฉะนั้นมีอะไรต่างก็ตามก็ขอให้ หน่วยงานดูแลด้วยนะความเป็นอยู่ต่างๆของเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเพราะเขาได้เสียสละชีวิตของหัวหน้าครอบครัวไป ก็ วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าทุกรางวัลวันนี้เป็นรางวัล เกียรติยศ นะ มีคุณค่ามีความให้สร้างความภูมิใจให้กับทุกท่านแล้วก็ผมด้วย รัฐบาลด้วยนะครับก็หวังว่าจะรักษานี้ ไว้ได้ตลอดไปนะยึดประโยชน์ประชาชนประเทศชาติเป็นสำคัญ เป็นแบบอย่างที่ดี สิ่งสำคัญประการหนึ่งคือการเข้าถึง ข้อมูลการให้บริการภาครัฐไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เรามีช่องทางในการติดต่อสื่อสารทั้งออนไลน์ออฟไลน์ก็มีหมดอยู่แล้ว นั้นถ้าเราช่วยกันได้ก็ขอให้ช่วยกันมาแจ้งเข้ามาอะไรเข้ามานะบางครั้งเนี่ย บางทีก็พูดกันลอยๆออกมาบางทีมันก็แก้ปัญหายากนะ เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าผมได้ย้ำหน่วยงานทุกหน่วยงานต้องรับเรื่องไปพิจารณาทั้งสิ้นถ้าหากมีเรื่องใดๆออกมาก็ตาม ว่าช่องทางไหนก็ตามหน่วยงานต้องนำไปตรวจสอบคัดกรองและดำเนินการตามความเหมาะสมตามกฎหมายที่มีอยู่นะครับ ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายในสากล อีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับผู้ที่รับโล่ประกาศเกียรติคุณตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกคน ผู้มีร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับที่มีส่วนสำคัญในการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่เข้มแข็งแข็งแรงสมบูรณ์ผู้ร่วมกันเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาประเทศชาติของเราให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไปขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะ
สมศักดิ์ ของท่านบรินทร์ 20 ปีนะพ่อทำไว้เนี่ยนะครับวันนี้นะครับ 30เลขา30นะ 30 ท่านพ่ออยู่อายุเท่าไหร่
93 ครับ